นี่เป็นเรื่องที่จริงจังกันสุดๆศึกครั้งนี้ใครเป็นคนชนะ Simple Dimple หรือว่า Pop It งั้นเรามาสู้กันตาต่อตาฟันต่อฟันกันเลยดีกว่า โอ้โออย่าร้องไห้สิจ้าลูกๆเอ้ยแม่จะช่วยลูกยังไงดีล่ะเนี่ยงั้นเอาเป็นว่า Pop It นี้สำหรับสเตซี่ก็แล้วกันแล้วส่วน Simple Dimple นี่ก็สำหรับอลิสก็แล้วกันเนาะโอ้ยเงียบได้กันสักที โอ้ยพอทีเหอะแม่สักจะทนไม่ไหวแล้วนะลูกเอ้ยหูแม่แทบจะแตกอยู่แล้วเนี่ยอ๋อ รีโมทแอร์นี่มันก็มีปุ่มนุ่มนิ่มเหมือนกันแหละนะ <laughs> อุ้ยหนาวจัง โอ้ยร้อนเกินไปแล้วนี่สเตซี่เลิกยุ่งกับรีโมทแอร์ได้แล้วมันไม่ใช่ Pop It นะลูก โอ้ยร้อนชะมัดเลย อ๋อใช้เป็นพัดได้ดีเหมือนกันนะเนี่ย ที่ไหนๆก็มีของเล่นคลายเครียดกันทั้งนั้นแหละ ดูสิ คล้ายๆกับ Simple Dimple เลย ไม่อะมันเหมือน Pop It ตั้งหากล่ะเอ๊ะ อุ้ย กดเยอะไปหน่อย อุ้ยขอบใจทำไมมีเราจะต้องมาติดแงกอยู่ในลิฟต์นี้ก็เพราะเธอแล้วก็เลิกกดปุ่มทุกๆอย่างที่เธอเห็นสักทีได้ไหม มาเรามาเล่นอมรฟาดกันดีกว่าฮะนี่เธอเป็นคนเริ่มก่อนนะ เอาโอ้ยทีนี้เราก็ไม่มีหมอนให้หนุนนอนอีกต่อไปแล้วเชื่อนั่นมันก็เรื่องของเธอก็ฉันมี Pop It นุ่มนิ่มตลอดเวลาเลยนี่ <laughs> โอ้โหหัวของฉันคงมาอยู่บน Simple Dimple นี่ไม่ได้หรอก Pop It ชนะอีกแล้วแงว เธอดูเหมือน Pop It เลยตอนนี้ แมคโดนัลล์คือของกินคลายเครียดสุดโปรดของฉันใช้ Pop It แทนแผ่นรองจานว้าวสะดวกสบายสุดๆ เอาว่าแต่ซอสอยู่ที่ไหนซะละเนี่ยเฮ้นี่ยายอลิส มันอยู่ใน Simple Dimple ของฉันแล้วล่ะ มันเป็นถ้วยซอสที่เจ๋งที่สุดเลยใช่ปะล่ะ Simple Dimple ชนะอีกแล้ว ได้เวลาเรียนศิลปะกันแล้วล่ะสเตซี่นั้นโชคดีสุดๆเพราะว่าเธอนั้นมี Pop It เป็นจานสี ส่วนอลิสนั้นมีแค่2สีเอง มีแค่ซิมเพิลกับดิมเพิลแค่นั้น ว้าว เสร็จเรียบร้อยละ ดูสิ ภาพของฉันสีสันสดใสมากเลย ส่วนของฉันนั้นดูเศร้าๆ และแทบจะไม่มีสีอะไรเลย นี่ๆ แล้วก็ไม่ต้องมาทำหน้าเยาะเย้ยฉันเลยนะ แม่คนศิลปิน วันนี้ฉันกินไข่เจียว Pop It เป็นอาหารเช้า ว้าว ดูน่ากินจังเลย แค่เอาออกจากแม่พิมพ์ก็เสร็จละ ว้าว ยำยำอร่อย อลิส เธอชอบไข่ของฉันไหมอ่ะ
Oh.
ฉันก็ทำอาหารได้เหมือนกันแหละนะ
อืม
ไข่ดาวซิมเพิลดิมเพิลของฉันก็แพ้ของเธอซะเมื่อไหร่ล่ะไม่คุณ ไข่แดงช่วยให้หายเครียดดีจังเลย สเตซี่ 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 นี่ดูเมาส์ของฉันสิ <laughs> เมาส์ของเธอน่ะสู้คีย์บอร์ดของฉันไม่ได้หรอก โอ้ สเตซี่ชนะอีกแล้วอ่ะ ร่มของฉัน ไม่ ของฉันต่างหากระยะ เอาขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ก็ได้ก็ได้ งั้นก็เอาร่มไปเลย ฉันมีแว่นตาอยู่ใน Pop It ละ วิธีนี้จะช่วยให้มันไม่เป็นรอยขีดข่วนยังไงล่ะเธอจ๋า อ๋ออย่างนั้นเหรอ ส่วนฉันก็มีกล่อง Simple Dimple เหมือนกัน ฉันใส่คอนแทคเลนส์เอาไว้ข้างในได้ด้วย ว้าวแต่ยังไงซะฉันก็เร็วกว่าอยู่ดี <laughs> แกเสร็จฉันแล้วไอ้เจ้า Pop It เจ้าของของแกมาช่วยแกไม่ทันหรอก <laughs> ขอดูตอนที่แกละลายด้วยความหวาดกลัวหน่อยสิแม่หนู เดี๋ยวแม่จะดูรายการโปรดของแม่ละ โอ้ย เสียงนั่นอีกแล้ว ทนไม่ไหวรับไม่ได้จริงๆ หัวของแม่จะระเบิดออกมาอยู่แล้ว ห้ามถือห้ามเล่น แล้วก็อย่าให้แม่เห็น Simple Dimple อยู่ในมือของลูกๆอีกเด็ดขาด เข้าใจ โอ้ย ในที่สุดก็ปลอดโปร่งสมองสักที นั่นเสียงอะไรอีกล่ะเนี่ย เสียงนั่นมันมาจากไหนกัน ก็แม่บอกแล้วไง ว่าอย่ามาถือของรำคาญพวกนี้อีก แต่แม่ค่ะ เราไม่ได้ถืออะไรไว้ในมือเลยนะคะแม่ แม่จะต้องหาให้ได้ว่าเสียงนั้นมันมาจากไหนกันแน่ อ๋อฉันจะเปิดขวดนี้ได้ยังไงกันนะ นึกออกแล้ว Simple Dimple คือผู้ช่วยที่ดีที่สุดของฉัน <laughs> เรียบร้อย
Huh?
เยี่ยมมากเลยจ้าเจ้าหนู
Hmm.
ฉันนึกอะไรดีๆออกละพี่จ๋าขอโค้กหน่อยสิ ฉันจะใส่น้ำแข็ง Pop It เข้าไป
Huh?
สดชื่นดีจังเลย ก๊อกก๊อกมีของมาส่งครับ เธอซื้ออะไรมาเหรอ ขอดูหน่อยจิ ฮะ Pop It สีขาวล้วนเนี่ยนะ
Huh?
สีจืดชืดชะมัดเลย เฮ้อเธอไม่มีวันเข้าใจหรอก ตามฉันมาสิ ถ้าเกิดว่าอยากจะรู้อะ Pop It ของฉันน่ะ มันจะกลายเป็นสีรุ้งเวลาที่เจอแสงแดดจ้า ส่วน Simple Dimple ของฉันมันไม่ยอมเปลี่ยนสีเลยอะ วันนี้สเตซี่เป็นคนทำอาหาร อุ้ยเกลือหกแล้วอะแต่ว่าไม่มีใครเห็นนี่นาใช่ปะ เอ้าโอ้ยร้อนจัง แต่ก็โชคดีนะที่ฉันมี Pop It อยู่ใกล้ตัวตลอดเวลา อันนี้จ้า กินให้อร่อยนะอลิส Pop It ของฉันใช้ประโยชน์ได้อีกแล้ว <laughs> อันนี้จ้าช้อน ไม่ฉันไม่จำเป็นจะต้องใช้ช้อนของเธอหรอก ฉันมี Pop It อยู่แล้ว อีแหละเกิดอะไรขึ้นกับซุปเนี่ย อุ้ย รีบเห็นนี้ดีกว่าเรา จะต้องเติมเกลือลงไปอีก
Mm.
ตื่นตื่นตื่นได้แล้ว อันนี้ Simple Dimple จ้า แต่ว่าฉันมีแค่ Pop It เองอะ เดี๋ยวกรุณารอแป๊บหนึ่งนะครับ
Huh?
เชิญมาที่บูธแลกเปลี่ยนของได้เลยครับ Pop It 1อันเท่ากับ Simple Dimple 4อันครับผม เรียบร้อยแล้วครับ1 2 3 4ครบละ ขอบคุณนะ อะไรกันเนี่ย ใช้แค่ Pop It อันเดียวซื้อของได้ตั้งเยอะแยะขนาดนี้เลยเหรอ
Huh? Hmm.
อายแชโดว์ Simple Dimple อย่างนั้นเหรอ อลิสรู้วิธีแต่งหน้าดีที่สุด เฮนี่ อลิส ดูสิ นี่คือลิปสติก Pop It ของฉัน ลิปสติกของเธออย่างนั้นเหรอ อย่ามาโกหกเลยสเตซี่ นี่มันลิปสติกของ Google เธอไม่ได้มีลิปสติกสักหน่อย ครั้งนี้เธอแพ้นะจ๊ะ จะบอกให้ สเตซี่เรากลับมาคืนดีกันดีกว่านะ ฉันมีของขวัญมาให้เธอด้วยแหละ Pop It ที่ทำมาจาก Simple Dimple ไง ว้าว นี่เธอให้ฉันเหรอ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ ฉันก็จะทำอะไรบางอย่างให้กับเธอเหมือนกันแหละ เราสามารถตัด Pop It ให้เป็น Simple Dimple ได้เสมอ แต่เธอรัก Pop It ของเธอนี่นา พี่สาวฉันสมควรได้รับสิ่งที่ดีที่สุด ขอบใจมากนะ คุณชอบสงครามระหว่างของเล่นคลายเครียดของเราหรือเปล่า คอมเมนต์ที่ด้านล่างแล้วบอกพวกเราหน่อยนะว่า คุณชอบอะไรมากกว่ากันหรอ จะเป็น Pop It หรือว่า Simple Dimple กันล่ะจ๊ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ กดติดตามช่องของเรา กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเด้อ คุณจะได้ไม่พลาดวิดีโอสนุกสนานตอนใหม่ๆจากช่อง Troom Troom ยังไงล่ะ